สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลพันนีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกหนูเป็นตัวแทนของนักศึกษาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มาเป็นตัวแทนสอบถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโรงเรียนอนุบาลพันนีค่ะ ว่าประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ดูย้อนหลังไปมันก็ค่อนข้างจะหลายปีของเรานี่ ปีนี้เป็นปีที่31นะ31 ปี คือเริ่มต้นจริงๆเนี่ยของเราเป็นเนอร์เซอรี่ก็คือเป็นสถานรับเลี้ยงเด็ก เล็กๆนะเปิดครั้งแรกก็มีเด็กแค่9 คน แต่พี่เลี้ยง11 คน ตอนนั้นก็สังกัดของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือสมัยก่อนที่ตอนเปิดเนี่ยเขาเรียกว่ากรมประชาสงเคราะห์ เนาะสำนักงานประชาสงเคราะห์ แล้วก็จากนั้นก็พอปี 40 เปิดนี่เปิด35เปิดเนอร์เซอรี่35นะแล้วก็พอปี 40 ปี 40 ก็เด็กมันเยอะ เพราะเปิดตอนแรกนี่เปิดแค่ห้องเดียว เล็กๆรู้สึกจะ5 คูณ 7ห้องขนาดห้อง เนาะพออีกปีหนึ่งก็ ต่อข้างหลังอีกห้องหนึ่ง ปีต่อมาก็ต่อข้างหน้าอีกห้องหนึ่ง แล้วก็มันก็มี feedback จากผู้ปกครองว่า เขาเบิกได้แต่ถ้าเป็นสังกัดของกรมประชาสงเคราะห์หรือพัฒนาสังคมเนี่ยมันเบิกไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสังกัดของกระทรวงศึกษาเขาจะที่เป็นข้าราชการเขาสามารถจะเบิกค่าเล่าเรียนเด็กได้ ก็เลยตัดสินใจ สร้างอาคาร คือตอนนี้ไม่เหลือเค้าโครงเดิมละสร้างอาคารใหม่แล้วก็เปิดเป็น โรงเรียนอนุบาล เมื่อปี 40 ก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีเพราะว่าสมัยก่อนนี้ area แถวเนี้ยมันไม่มีโรงเรียนอนุบาลเอกชน มันจะมีแต่ของเทศบาลซึ่งเทศบาลนี่ ถ้าตามกฎหมายแล้วเขาก็รับตั้งแต่4 ขวบขึ้นไปเด็กเล็กๆไม่มี ก็เลยเป็นข้อได้เปรียบนิดนึงว่าarea แถวนี้ไม่มีก็ เด็กก็เพิ่มมาเรื่อยๆจากหลักสิบก็เป็นหลักร้อย เนาะ100 200 300สูงสุดของเรานี่600เนอร์เซอรี่ถึงอนุบาล3สูงสุดของเราเคยมีถึง600 คน ไม่ได้ยืนกัน2 ชั้นหรอก ดีมันจะมีตึกฝั่งนู้นอีก นะ ก็คือเราก็จะถ้ารวมทั้งเนอร์เซอรี่อนุบาลตอนนั้นก็ อนุบาลก็เกือบ400นะเนอร์เซอรี่ก็200 กว่า เราเพิ่งฉลอง30 ปีไปเมื่อปีก่อน ปีนี้ก็31ย่าง32 ผู้รับใบอนุญาตก็จะเป็นอาจารย์พนีเวียงโอสถ ก็คือเป็นเจ้าของเป็นผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการ แล้วก็ผู้อำนวยการก็จะเป็นครูอดุลสายลูกประเสริฐ ก็อาจารย์มณีจบเอกนาฏศิลป์ แต่โทอนุบาล ก็ทำกันมาตั้งแต่เริ่มนะจนปัจจุบัน ก็31 32 ปี อันนี้ก็คือประวัติของโรงเรียน
แล้วท่านผู้อำนวยการมีแนวทางในการบริหารสถานศึกษาในด้านต่างๆ อย่างไรบ้างคะ
ในเรื่องของการบริหารของสถานศึกษาเนาะ คือเอกชนรัฐบาลกับท้องถิ่น มันจะแตกต่างกัน แล้วเราเอกชนนี่ก็ในเรื่องของความคล่องตัวจะคล่องกว่า แต่มันก็จะมีข้อด้อยอยู่เหมือนกันเนาะของโรงเรียนเราเนี่ยก็จะแบ่งการบริหารจัดการภายในโรงเรียนเนี่ยออกเป็น4ฝ่าย ก็จะเป็นฝ่ายวิชาการ ก็รับผิดชอบเรื่อง การเรียนการสอนของเด็ก เนาะหลักสูตรอะไรพวกนี้เนาะ อีกฝ่าย กิจการนักเรียนและสัมพันธ์ชุมชน อันนี้ก็จะรับผิดชอบเรื่องของกิจกรรมต่างๆนอกเหนือจากงานวิชาการ นะสัมพันธ์ชุมชนก็คือเวลามีงานมีอะไรข้างนอกไปกับเขาพวกนี้จะรับผิดชอบ งานกฐินงานผ้าป่างานฉลองอุโบสถอะไรงาน ดอกไม้งามหรืองานอะไรที่เขาเชิญมานะเราก็เข้าไปร่วมได้เราก็เข้าไปร่วมนะ แต่ก็เป็น ฝ่ายทรัพยากรเพื่อการเรียนการสอน อันนี้ก็จะรับผิดชอบเรื่องอาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนทุกอย่าง ก็จะตั้งแต่สำรวจอันไหนไม่ดีอันไหนเสีย แจ้งช่างมาซ่อมจัดซื้อจัดจ้าง และฝ่ายสุดท้ายจะเป็นฝ่ายบุคลากร ฝ่ายบุคลากรนี่ก็ดูแลในเรื่องของการทำงานของครูเจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงเรียน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย <coughs> ลักษณะของเอกชนมันก็จะขึ้นอยู่กับ เจ้าของ เป็นส่วนใหญ่การตัดสินใจขั้นสุดท้าย เนาะหัวหน้าฝ่ายทั้ง4ฝ่ายเนี่ยก็มีหน้าที่ในการ ดูแลงานหรือกิจกรรมในฝ่ายของตัวเอง นะสรุป คือ1เทอมก็สรุปว่างานเป็นยังไงแบบไหน และจะไปในที่ทางไหนนี่ก็คือผู้บริหารก็คือจะมีผู้อำนวยการกับอาจารย์พนี ที่จะมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยอันนี้ โครงการนี้ดีไหมจะไปต่อไหม หรือเฮ้ยมันยังขาดอันนี้อยู่เราจะเพิ่มไหมอะไรยังไงก็ จะมานั่งคิดแล้วก็จะมานั่งคุยกับคุณครูเขา ในเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้ปกครองนี่ก็จะค่อนข้างเป็นในทางบวก นี่ก็คือแนวทางการบริหารของเราเป็น4ฝ่าย
ค่ะ แล้วท่านผู้อำนวยการมีแนวทางในการบริหารพัฒนานักเรียนมีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างคะ
ของเราเนี่ยมันก็จะมีหลักสูตรเนาะเพราะสถานศึกษาทุกที่มันจะต้องมีหลักสูตรสถานศึกษาอยู่แล้วของเราจะเป็นหลักสูตรภาษาไทยนะใช้หลักสูตรแกนกลางก็คือหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยใช้เป็นหลัก แต่ว่าเราก็ต้องหาจุดเด่นของตัวเอง ของโรงเรียนนี้ก็จะมีในเรื่องของการ <coughs> มีกิจกรรมอย่างอื่นเสริม คือมีภาษาอังกฤษหลักสูตร Kinder Music ของอเมริกา ที่มาสอนเด็กตั้งแต่อนุบาล1ถึง3เนาะมีเสริมเรื่องของหลักสูตรดนตรี ดนตรีนี่ก็จะเป็นพื้นฐานอิเล็กโทน ซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานที่ใครเล่นอิเล็กโทนแล้วเนี่ย เด็กจะสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้ทุกชนิดทั้งไทยทั้งเครื่องดนตรีไทยหรือเครื่องดนตรีสากลเนาะเรื่องการเรียนเรื่องรู้เรื่องโน้ต การเล่นอิเล็กโทนนะแล้วก็มันก็จะเป็นหลักสูตรคอมพิวเตอร์เนาะซึ่งมันก็จะเป็นเนื้อหาของคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวพันกับการเรียนการสอน ก็คือจะเป็นโปรแกรมคอมที่เด็กๆเขาจะต้องได้เรียนรู้เสริมจากที่คุณครูสอนในห้องนะจับคู่ภาพเหมือนเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณครูคอมก็จะมีหลักสูตรเนาะมีภาษาอังกฤษอีกอย่างก็คือภาษาจีนภาษาจีนเนี่ยตอนเปิดแรกๆเราก็ไม่มี แต่มาคิดอีกทีว่าจีนนี่อีกหน่อยนี่ก็คือคนมันจะเยอะคนจีนจะอยู่ทั่วโลกเนาะและจีนเป็นประเทศที่ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเด็กเราเขามีความรู้พื้นฐานเรื่องภาษาจีนแล้วต่อไปเขาอยู่ประถมเนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องภาษาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เขาจะสามารถเรียนสายนี้โดยตรงแล้วก็ไปในแนวทางของเขาได้แล้วก็มีหลักสูตรภาษาจีนให้กับก็จะเป็นพื้นฐานคือทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนที่จัดให้เนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าโอ๊ยเด็กจะต้องแบบจบไปแล้วจะต้องปลื้อแบบภาษาอังกฤษปลอเลยหรือภาษาจีนเก่งแบบชนิดว่าคุยได้เลยเขียนได้เลยมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นเนาะแต่เราต้องการให้เด็กหนึ่งมีทัศนคติที่ดีในการเรียนภาษาทั้งสองภาษามีความสุขที่เขาจะได้เรียนรู้ทั้งสองภาษาเพราะฉะนั้นหลักสูตรที่นำมาไม่ว่าจะเป็น Kinder Music ก็คือจะเป็นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่ผ่านกระบวนการเพลงเกมแล้วก็อุปกรณ์การละเล่นส่วนภาษาจีนนี่ก็จะเรียนในเรื่องของเพลงนะการเรียนรู้คำศัพท์ใกล้ตัว เว้นแต่ก็จะมีการเขียนบ้างให้เขียนให้มันลักษณะการเขียนที่มันถูกต้อง ซึ่งทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนนี่เราใช้ครู native ก็คือครูเจ้าของภาษาโดยตรง ครูภาษาอังกฤษก็เป็นฝรั่ง เนาะส่วนครูภาษาจีนก็จะเป็นครู เป็นคนจีนเป็นอาจารย์สอนที่ราชภัฏ นะแต่เขามาช่วยสอนที่นี่ คือทั้งสองคนนี้สอนที่นี่เกือบ10 ปีแล้ว <coughs> ก็ feedback ที่เด็กที่ออกไปก็คือทั้งสองเรื่องนี่เด็กค่อนข้างที่จะเป็นที่ยอมรับของโรงเรียนประถมที่เขาไปต่อ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยของเราเนี่ยมันก็จะต้องมีในเรื่องของการเรียนวิชาการ มีภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะคณิตศาสตร์ มีอยู่ แต่ของเราจะเป็นในรูปแบบที่ ระดับความเข้มข้นจะต่างกัน นะอย่างอนุบาลหนึ่ง อย่างอนุบาลหนึ่งนี่ก็คือ ถ้าเทียบแล้วเนาะเทียบวิชาการกับ กิจกรรมหรือเสริมประสบการณ์เนี่ย ของเรานี่อนุบาลหนึ่งนี่วิชาการนี่ก็จะมีประมาณสักแค่ 30% ส่วนอนุบาลสองนี่เรื่องของวิชาการก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 40-60 ก็คือความเข้มข้นก็จะเพิ่มขึ้น อนุบาลสามก็จะเป็น 50-50 คือเด็กเขาจะต้อง พร้อมที่จะไปต่อป.1 คือไปแล้วเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะต่อยอดตามความต้องการของโรงเรียนประถมได้ นะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของเรา
แล้วในการบริหารสถานศึกษามีปัญหาและพบอุปสรรคอะไรบ้างคะ แล้วก็แนวทางการแก้ไข
ปัญหาใช่ไหม ด้วยความที่เอกชนเข้าถึงง่าย เนาะ คนที่จะชนกับปัญหาก็คือผู้บริหาร ถามว่าปัญหามีไหมมีตลอดแหละ เนาะยุกยิกยุกยิกนะ แต่สำหรับของเราเนี่ยก็คือ ปัญหาที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาพฤติกรรมเนาะของเด็ก ปัญหาความคาดหวังของผู้ปกครอง เนาะ ส่วนเรื่องปัญหา บุคลากรหรือปัญหาเรื่องของอาคารสถานที่มันจะ ไม่ค่อยมีปัญหา แล้วปัญหาของเด็กที่เจอ ก็คือปัญหาร่วมโลก เป็นกันทั่วโลก สมาธิสั้นออทิสติก ทั้งแท้ทั้งเทียม เนาะปัญหาเรื่องการ ถูกดูแลที่มาแบบไม่ถูกต้อง ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาที่ส่งผลให้เด็กเวลามาโรงเรียนแล้วมันกระทบกับการเรียนการสอน เนาะ โดยเฉพาะออทิสติกกับสมาธิสั้น คือเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเด็กเนาะเรื่องของสมาธิสั้นออทิสติกหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆเวลาเราเจอ ก็คือ ของเรานี่มันก็จะมีถ้าระดับเตรียมอนุบาลเนี่ยของเรามันจะมีสมุดสื่อสาร นะคุณครูก็จะเขียนพฤติกรรมเด็กไปให้ แต่ของระดับอนุบาลเนี่ยของเราจะเลิกใช้สมุดเพราะว่าคุณครูจะไม่มีเวลามานั่งเขียนเท่าไหร่ นะเพราะว่าของอนุบาลเนี่ยคุณครูจะมีแค่1คนต่อห้อง แต่เด็กไม่เกิน20คน แต่ของเนอร์เซอรี่เนี่ยเด็กไม่เกิน20คนเหมือนกันแต่ว่าครู2คน เนาะเนอร์เซอรี่เขาก็จะมีเวลาเขียน แต่อนุบาลนี่จะไม่มีเวลา นะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ในลักษณะของการ ถ้าข่าวสารทั่วไปแจ้งรายกลุ่ม แต่ถ้าเจอเป็นบางเคสพฤติกรรมที่เราจะต้องรายงานเนี่ยคุณครูเขาจะแจ้งรายส่วนตัวผู้ปกครอง แล้วก็ถ้าเคสไหนที่ คุณครูแจ้งไปแล้วผู้ปกครองยังไม่ปรับ เรื่องของพฤติกรรมของลูกไม่ปรับในเรื่องของการดูแลพวกเนี้ย คุณครูเขาก็จะไปแจ้งผู้บริหาร เนาะ ก็คือเราจะมีการประชุมกันทุกเดือน เอาว่าใครมีปัญหาอะไรอะไร ถ้าปัญหาไหนที่คุณครูแก้แล้วเนี่ยมันผู้ปกครองยังไม่ให้ความร่วมมือนะ ผู้ปกครองบางคนก็คือเอา ก็คือพูดกันง่ายๆคือผู้ปกครอง อาจจะ ไม่ค่อยจะเกรงใจครู บอกมาก็ บอกมาก็จำมันเถอะ มันน้อยอยู่ ก็คือพยายามไม่พยายามเลี่ยงปัญหาแล้วไม่ยอมแก้ อันนั้นก็ต้องเป็นภาระของผู้บริหาร ก็จะเรียกมา ขอพบหน่อยนะคะพอดีมีเรื่องจะปรึกษา แต่ก่อนที่จะเรียกเข้ามาเราก็ต้องไปพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองว่าเอ๊ะเด็กคนนี้มีปัญหาจริงไหม คือผู้บริหารจะต้องไปนั่งดูแล้วว่าเป็นอย่างนี้จริงๆก็คือมันก็ตรวจสอบง่ายตรงที่ว่าของเรามันมีกล้องวงจรปิดเนาะ ผู้บริหารก็สามารถดูได้ แล้วผู้ปกครองก็ดูได้ บางกรณีถ้าเกิด เด็กที่มีปัญหาเรื่องการทำร้ายเพื่อนการแย่อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดพฤติกรรมเกิดช่วงไหนช่วงไหนเนี่ย คุณครูแจ้งมาเนี่ยวันนี้ สมมติวันนี้ 9:30ไปแกล้งเพื่อนไปแย่งของเพื่อนแล้วพอเพื่อนอันนี้ก็ไปชกเพื่อนไปตีเพื่อนเนี่ย เราก็จะ replay แล้วเราก็จะ record ไว้ช่วงนั้น เนาะ แล้วก็ถ้ามีพฤติกรรมซ้ำอีกเราก็จะ record ไว้สัก 2-3 คลิป แล้วก็เชิญมาพบ แล้วก็แจ้งปัญหา ว่าตอนนี้ลูกของคุณมันเป็นอย่างนี้ไม่ทราบว่าที่บ้านเป็นไหม เพราะที่โรงเรียนมันเป็นอย่างเงี้ยเขาบอกที่บ้านไม่เป็นคุณลูกเขามีพฤติกรรมอย่างนี้นะไม่เป็นอย่างนี้ปฏิเสธทุกอย่างแล้วก็มีคลิปที่จะให้เขาดู ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าลูกคุณไม่ดีอย่างเงี้ยมันพูดไม่ได้ เนาะเราก็ค่อยๆบอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เราช่วยกันแก้ปัญหาหน่อยไหมเพราะว่าตอนเนี้ยมันเกิดเอฟเฟกต์ก็คือเด็กคนอื่นเขาไม่อยากเล่นกับลูกคุณแม่แล้วนะ เนาะมันก็จะกลายเป็น สังคมยุติไปเลย เขาก็เห็นอย่างนั้นเขาก็เถียงเราไม่ได้ เขาก็ต้องยอมรับว่าเอ้ยลูกเขามีพฤติกรรมนี้นะแล้วจะแก้ยังไง ก็ต้องมาคุยว่าจะแก้ยังไงคุณครูแค่เป็นคนที่สังเกตพบพฤติกรรมที่ น่าสงสัย ว่าอาจจะ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือคุณพ่อคุณแม่พาน้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ก็บอกอย่างเงี้ยแล้วก็ไปพบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้านพฤติกรรมเด็ก เราก็จะเขาอาจจะมีคำถามว่ามันจะต้องไปที่ไหนอะไรยังไงเราก็ต้องมีข้อมูลเบื้องต้นให้เขา ก็คือเด็กที่จะต้องแก้ไขพฤติกรรมรีวิวเขาเนี่ยมันเยอะ นะก็แล้วแต่ผู้ปกครองจะพาไปที่ไหน โดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้าผู้บริหารเรียกพบแล้วมาคุยเนี่ยผู้ปกครองเขาก็จะพยายามที่จะปรับ โดยส่วนใหญ่
สุดท้ายนี้ผู้บริหารสถานศึกษามีข้อคิดในการบริหารสถานศึกษาอย่างไรคะ
เออ เอาเฉพาะของเราเนาะ คือณตอนนี้เนี่ยก็คือแนวคิดของเราก็คือ โรงเรียนของเราเนี่ยจะต้องเป็นโรงเรียนที่หนึ่ง เด็กมาแล้วมีความสุข เนาะเหมือนอัตลักษณ์ของเด็กที่เราตั้งไว้คือเด็กดีมีความสุข เด็ก จะต้องมาโรงเรียนอย่างมีความสุข มาแล้วมีความสุข เนาะ ส่วนเอกลักษณ์ของเราก็คือ โรงเรียนก็จะเป็นสถานที่ที่ทั้งครอบครัว เป็นครอบครัวเดียวกันทั้งเด็กทั้งคุณครูทั้งผู้ปกครองทั้งโรงเรียน คือทุกคนจะต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรามุ่งหวังก็คือในเรื่องของตัวเด็กก็คือเด็กมีความสุขแล้วเนี่ยผู้ปกครองจะต้องมีส่วนร่วม ในการที่จะมาทำกิจกรรมกับโรงเรียน เนาะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่เราคิดตรงนี้ก็คือโรงเรียนของเรามันน่าจะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านปฐมวัยให้กับคนอื่นได้ ในเมื่อเราอยู่ในสังคมแบบนี้แล้วเนี่ยเราน่าจะสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ คืออย่างน้องนักศึกษามาโอเคเราให้มา หรือใครอยากมาฝึกสอนที่นี่เราก็ให้มา ชุมชนอยากจะใช้สถานที่อยากจะยืมอุปกรณ์อะไรของเราเราก็ให้ เนาะ แล้วก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการตั้งกลุ่มปฐมวัยเอกชนเชียงราย ที่เราก็พยายามหากิจกรรมให้กับกลุ่ม ทั้งเนอร์เซอรี่ทั้งอนุบาล ในจังหวัดเชียงราย ซึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีจัดกิจกรรมร่วมกับเซ็นทรัลคือ Mom and Moment เราก็พา กลุ่มเนอร์เซอรี่ของเรา พาเด็กๆไปแสดงไปเปิดบูธกิจกรรม นะก็มีเรื่องของ Kid Day ก็จะเป็นเรื่องของการโชว์ความสามารถเด็กๆของระดับอนุบาลระดับเนอร์เซอรี่แต่ละที่ ซึ่งอันนี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทั้งสถานประกอบการทั้งตัวเด็ก เนาะที่เขาจะได้ประสบการณ์ และอีกอย่างที่คิดไว้ตอนนี้ก็คือ จะเปิดเป็น เขาเรียกว่า สถานพัฒนาเด็ก ที่มีความต้องการพิเศษ เนาะ มันก็จะคล้ายๆกับ ลักษณะจะคล้ายๆกับโรงเรียนกวดวิชา แต่ไม่ใช่ได้กวดวิชาวิชาการ แต่เป็นการเขาเรียกว่า การให้เด็กเข้ามาแล้วมีกิจกรรมที่แก้ปัญหาเด็ก ไม่ว่าจะเป็นสมาธิสั้นออทิสติกหรืออะไร ซึ่งตอนนี้ก็ประสานกับประธานชมรม การศึกษาพิเศษแห่งประเทศไทยดร.ยุวดี ที่จะมาให้ความรู้กับคุณครูเรา ฝึกในการที่เขาจะมีวิธีการฝึกเนาะเด็กพิเศษ เด็กโวยวายเด็กเก็บตัวเด็กประเภทไหนประเภทไหนนี่เขาจะมีคอร์สให้ฝึก เราก็จะส่งครูฝึก พอฝึกแล้วเนี่ยเราอาจจะมาเปิดเป็นคอร์สเล็กๆก่อน เนี่ยอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ นะผู้ปกครองพาเด็กมาเป็นชั่วโมง เพราะว่าแค่เด็กพิเศษในมือตอนเนี้ยมันเกิน20ในโรงเรียนนี้นะ <laughs> เกิน20คนที่จะต้องได้รับการบำบัดแก้ไขปัญหาพวกนี้ เราอาจจะเปิดเป็นคอร์สให้ครู ที่เขาได้ผ่านการอบรมพวกนี้ มาทำ โดยที่เขาจะมีค่าตอบแทนวันเสาร์อาทิตย์ด้วย และอันนี้มันก็จะรองรับครูที่ แก่ๆแล้วอะ วิ่งไล่จับเด็กไม่ไหวแล้ว อันนั้นก็คืออีกอันหนึ่งที่วางไว้ อันนี้ก็คือในส่วนของ เป้าหมายของเรา
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะที่ได้ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้นักศึกษาเอาความรู้เนาะเอาไปปรับใช้นะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ